แฟนฟิกป๋อจ้าน อัลฟ่าล่าเนื้อ ตอนที่ สามสิบหก ลีโอเดินโซซัดโซเซ โดยใช้บางช่วงที่ไม่ไหว เท้าพิงตัวไปกับลำต้นของต้นไม้ ทำให้มีรอยเลือดที่ติดต้นไม้ เป็นสัญลักษณ์ในการนำทางให้ชอน ร่างบางรู้ว่าลีโอไม่ไหว อาวุธที่คนพวกนั้นใช้ มันทำให้แผลของลีโอหายช้า แม้ว่าปกติจะคืนสภาพได้เร็ว แต่ครั้งนี้กลับอ่อนแรงจนไม่สามารถคืนสภาพแผลของตัวเองได้ ชอนที่ตามมา เพราะรับรู้ได้ว่าคอของตัวเองกำลังจะขาดอยู่ร้อนๆ มันจุกแน่นและหายใจได้ยากลำบาก หากไม่อยากเป็นอย่างนี้ ลีโอก็ต้องได้รับการรักษาจนหายก่อน ลีโอฟุบตัวล้มกลิ้งหน้าคว่ำลงพื้น เขาเดินต่อไม่ไหวแล้ว และกำลังพลิกตัวนอนหงาย พลางหายใจอย่างรวยริน สายตาที่พร่าเบลอของลีโอมองเห็นเท้าของใครคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ แม้ว่ามันจะเป็นเท้าที่เดินสเปะสปะไปมา แต่เขาก็จำได้ว่ามันคือเท้าของชอน แต่ทว่าดวงตาของเขากลับค่อยๆปิดลง เพราะหมดสติไปแล้วชอนทรุดตัวลงบนร่างของลีโอที่แน่นิ่ง เพราะตอนนี้ก็กำลังจะขาดใจตายอยู่แล้ว รอยเขี้ยวที่ลีโอสร้างพันธะเอาไว้ให้มันขึ้นสีดำ และลามไปตามเส้นเลือดตรงบริเวณรอบคอ มือข้างหนึ่งของชอนล้วงเข้าไปในอกเสื้อ หยิบมีดพกประจำตัวออกมาทำการปาดลงบนฝ่ามือของตัวเอง จากนั้นทิ้งมีดแล้วบีบปากของลีโอให้อ้าออก มือที่มีเลือดไหลอยู่ในตอนนี้ เคลื่อนมาตรงริมฝีปากของลีโอ เลือดสีแดงสดไหลลงสู่ลำคอของลีโอ จากนั้นร่างกายของลีโอก็ค่อยๆเริ่มรักษาตัวเอง เมื่อได้เห็นว่าแผลของลีโอเริ่มคืนสภาพ ชอนก็เริ่มที่จะหายจุกแน่นที่คอ สีดำที่ไล่รัดรอบคอของเขาก็ค่อยๆหายไป ก่อนที่ชอนจะค่อยๆหมดสติลงจนกระทั่งเวลาผ่านมา แดดออก ลีโอและชอนนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เงาของต้นไม้ทำหน้าที่คอยบังแสงแดดให้ แต่กลับมีรูเล็กๆตกกระทบที่แก้มของลีโอ เป็นรูที่แสงแดดส่องโดน ทำให้ผิวของเขาเกิดการเผาไหม้ ลีโอเจ็บที่แก้มจนรู้สึกตัว เมื่อรู้ตัวว่าแดดกำลังเผาไหม้ใบหน้าของตนเอง ก็รีบขยับหนีแสงแดดนั้น ทำให้ได้รู้ว่ามีชอนที่นอนคว่ำหน้าลงทับอกของเขาอยู่ ลีโอดีใจที่ได้เจอชอน เขารีบประคองร่างบางและมองดูจนทั่วร่าง เพื่อเช็คว่าชอนมีบาดแผลที่ไหนหรือเปล่า จนได้มาเห็นว่าที่ฝ่ามือของชอนมีรอยมีดกรีดเป็นทางยาว ให้เลือดผมไปเยอะขนาดไหนครับ ทำไมถึงทำให้ตัวเองเป็นแบบนี้ ก็รู้ว่าคงไม่ได้คำตอบจากคนที่ยังไม่ฟื้น แต่เขาก็อยากจะถามด้วยความเป็นห่วง คุณดูผอมลงนะชอน พูดจบก็กัดปากตัวเองจนเลือดออก คุณคงเหนื่อยมาก ใช่ไหมครับ จบคำก็ค่อยๆโน้มใบหน้าเข้าหาริมฝีปากของชอน เขาประกบจูบด้วยความคิดถึง ต่อให้คอยไปแอบมองอยู่บ่อยๆ มันก็ไม่คลายความคิดถึงเท่าได้สัมผัส กลิ่นหอมของคนที่เป็นคู่กัน มันจะช่วยให้อีกฝ่ายดีขึ้นได้ลีโอจึงรีบปล่อยฟีโรโมนของตัวเองในขณะที่กำลังจูบ พร้อมให้เลือดร่างบางไปด้วยในตัว เมื่อเลือดสีแดงสดไหลลงคอของชอน ปากสวยก็ดูดปากของลีโอเพื่อดื่มเลือดด้วยความกระหาย แต่เขาทำไปตามสัญชาตญาณ เพราะว่ายังไม่ได้รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำ การดูดดื่มผ่านไปอยู่นานพอสมควร และชอนก็เริ่มรู้สึกตัวช้าๆ เมื่อดวงตาเปิดกว้างก็ต้องตกใจ ที่ตอนนี้ตัวเองกำลังดูดปากของอีกฝ่ายอย่างน่าอาย ทำให้ต้องรีบดันคนบนร่างออกลีโอ ชอนตวาดเรียกอีกฝ่ายเสียงดัง เพราะตกใจที่เหตุการณ์ในตอนนี้มันดันมาเป็นแบบนี้ อันที่จริงพวกเขาไม่ควรเจอกันเลย ผมขอตัวกลับก่อน ชอนบอกพร้อมลุกยืน ลีโอลุกตาม พลางรีบดึงแขนรั้งชอนเอาไว้ แต่ชอนกลับรีบดึงแขนตัวเองกลับ ขอโทษครับ ลีโอเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ที่ผ่านมาแม้ว่าจะทำเพื่อชอน แต่เขาก็มีความผิดที่ทำให้ชอนต้องใจพังเพราะรักเขาชอนเจ็บที่หัวใจเมื่อได้ยินคำว่าขอโทษ เขาอยากให้ลีโอเปลี่ยนจากคำขอโทษ เป็นกลับมาอยู่ด้วยกันกับเขาและลูก แต่ลีโอคงไม่ทำเช่นนั้นแน่ ชอนรู้ดีเลยไม่อยากพูดให้มากความ ไม่อยากทำตัวน่ารำคาญ เหมือนที่ลีโอเคยตะคอกใส่หน้าเขาเมื่อครั้งนั้น ผมขอตัว ชอนกัดฟันเอ่ยอีกครั้ง ใจก็ต้องแข็ง สมองก็ต้องสั่งให้ก้าวขาเดินจากไป มันทรมานที่ใจจนจุกแน่นอยู่ในอกแต่ละก้าวที่เดินออกห่างจากลีโอ มันช่างเชื่องช้าไม่ทันใจเอาเสียเลย คุณกับลูกเป็นยังไงบ้าง ชอนตาเบิกกว้าง เพราะแปลกใจที่ลีโอรู้ว่าเขามีลูก แต่พอมาคิดคิดดูแล้ว ไม่ว่าจะพาลูกมาหลบซ่อนอยู่ที่ตระกูลอัลฟายังไง พ่อลูกก็ต้องมีบางอย่างที่สื่อถึงกันอยู่ดี แต่ความรู้สึกนี่สิ ในเมื่อลีโอก็รู้ว่าชอนมีลูก แถมยังเป็นลูกของเขาด้วย แต่ทำไมสองปีที่ผ่านมาลีโอถึงหายเงียบไป ไม่คิดที่จะโผล่หน้ามาเลยพวกเราสบายดี ต่อให้ลีชอนไม่มีพ่อ เขาก็เติบโตมาเป็นอย่างดี คุณไม่ต้องห่วง เอาเวลาไปห่วงตัวเองที่มีแต่คนตามเอาชีวิตจะดีกว่า ครั้งนี้ผมขอโทษ ที่ทำให้คุณต้องมาเกือบตายเพราะผม ผมทำไปก็เพื่อชีวิตของผมเอง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณ ขอตัวนะครับ เป็นครั้งที่สามที่ชอนพยายามจะหลีกหนีลีโอแล้วเดินจากไป แต่ทว่าลีโอกลับรั้งเขาเอาไว้เรื่อยเลย เดี๋ยวสิชอน หยุดรั้งผมเอาไว้สักที ในเมื่อคุณเลือกแล้ว ก็ทำในสิ่งที่คุณเลือกให้ดีสิครับ อย่าทำแบบนี้กับผมเลย ครั้งนี้ชอนเอ่ยจบก็รีบเดินหนีไปทันที ลีโอได้แต่มองตามหลังบางที่ค่อยๆเคลื่อนห่างออกไปจนลับสายตา ตอนนี้ในหัวของลีโอเต็มไปด้วยความทรงจำตั้งแต่วันนั้นเมื่อสองปีที่แล้ว ย้อนกลับไปตอนที่ลีโอทิ้งชอนสองปีที่แล้ว หนึ่งเดือนให้หลังจากที่ลีโอหายไปไม่กลับมาหาชอนอีกเลย ตอนนั้นท้องของชอนก็เริ่มโตขึ้นมาทีละน้อย แต่สิ่งที่ชอนเผชิญคือร่างกายที่อ่อนแรง เพราะเด็กในท้องดื่มเลือดของชอนทางสายสะดือก็ไม่มีแรงให้ช่วยเหลืออะไรตัวเองได้ ลีโอแม้ว่าจะไม่มาให้ชอนเห็นหน้า แต่เขาแอบมามองดูชอนอยู่เป็นประจำ ทุกคืนที่ออกมาล่าอินิกมากลับไปให้พี่ชาย ก็จะต้องแอบมาแวะดูชอนอยู่ทุกวัน ในขณะที่ชอนยังไม่รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ลีโอกลับรับรู้ได้ก่อนแล้ว ว่ามีอีกคนอยู่ในตัวชอน เพราะว่าเขาได้กลิ่นอินิกมาปะปนมากับกลิ่นของชอน อยู่มาวันหนึ่ง ลีโอก็แอบมาดูชอนเหมือนปกติ แต่ทว่ากลับเห็นชอนหมดสติไป จึงพาชอนไปที่ตระกูลอันฟา เขาฝากให้คุณอาเดรโคช่วยดูแลชอนแทนตัวเอง ที่ไม่สามารถอยู่ดูแลชอนได้ตลอดเวลา เพราะว่าต้องทำอะไรหลายอย่าง ทั้งเรื่องที่ต้องเป็นผู้นำและเรื่องที่ต้องคอยเฝ้าพี่ชายให้อยู่ในสายตา แต่ในทุกๆคืนที่ชอนหลับ ลีโอจะมาที่คฤหาสน์อันฟาเพื่อมานั่งอยู่ข้างเตียงนอนของชอน และปล่อยฟีโรโมนออกมา เพื่อให้ชอนรู้สึกผ่อนคลาย และเพื่อให้ชอนที่อุ้มท้องอยู่ได้รับการดูแลจากผู้เป็นพ่ออย่างเขา นี่เป็นทางเดียวที่ลีโอพอจะทำได้ แต่ชอนจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ เขาจึงขอให้ทุกคนปิดเป็นความลับ จนกระทั่งผ่านมายังปัจจุบันนี้ ชอนก็ยังไม่เคยรู้เรื่องราวต่างๆที่ลีโอทำให้เลย เอาละค่ะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับอันฟาเร่อเนื้อตอนที่สามสิบหก ต่อตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเขียนไม่ทันเนาะงานลาดงานหลวงงานอะไรก็แบบคือเยอะมากๆค่ะทุกคนเขียนไม่ทันแล้วดันมาพากทีละแบบ สองสาม ตอนในคลิปเดียวอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นต้องขอโทษด้วยที่เมื่ออังคารที่ผ่านมาเดี๋ยวหายไปไม่ได้ลงคลิปนะคะก็มีคนทวงถามกันเข้ามาอยู่ว่าเอ้ยวันนี้วันอังคารนะไม่มีคลิปหรออะไรอย่างนี้อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนคือเดียผิดสัญญาอีกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดียจะลงเป็นแบบ คลิปละหนึ่งตอนเหมือนที่เคยลงในช่องเก่าแล้วกันเนาะ <laughs> เนื่องด้วยว่าเขียนไม่ทันค่ะทุกคน <laughs> งานเยอะจัดค่ะช่วงนี้คือแบบตั้งแต่เมษามานี่ก็เข้าพฤษภาแล้วเดี๋ยวจะมาวุ่นวายกับลูกๆที่ต้องเปิดเทอมอีกอะเนาะหลังเปิดเทอมก็กะว่าจะได้พักสักระยะหนึ่งแหละค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเข้าหน้านาก็จะแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวพอฝนมาก็จะมีการเตรียมที่จะแบบทำนาอีกนะคะทุกคนก็จะพยายามหาวันว่างแล้วกันค่ะจริงๆคือตอนแรกคิดนะคะว่าเอ๊ะหยุดทำ YouTube ไปก่อนดีไหมนะเออมาเอางานที่แบบเรากำลังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยให้มันดีๆแต่บางทีบางวันที่มันว่างอ่ะ มันก็มีอารมณ์ที่แบบว่าเอ้ยฉันอยากอัดเสียงลง YouTube จังอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเดียก็เลยแบบพยายามประคองทั้งสองงานไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ต้องขอโทษทุกคนจริงๆที่อาจจะทำให้ทุกคนรู้สึกเฟลรู้สึกแบบว่าเฮ้ยอีกแล้วไรเดียหายอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพราะว่าไรเดียยุ่งเลยค่ะก็เลยทำไม่ทันอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการบอกเอาไว้ล่วงหน้าแล้วกันเนาะแจ้งในตัวนะคะยังไงก็ขอฝากทุกคนรอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพยายามมาให้ได้ค่ะอืมมันต้องดันแหละเอออุตส่าห์แบบว่าอาทิตย์ละสองครั้งแล้วอะแต่ก็ขอเป็นคลิปละหนึ่งตอนแล้วกันเนาะ <laughs> ถ้ามาแบบสามตอนเหมือนครั้งที่แล้วไม่ไหวค่ะทุกคนเดียทำไม่ทันค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการได้รับฟังนิยายของเดียกันแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย